บริษัทฮาไม่จำกัด ช่วงฮามินิมาร์ทตอนปล้นได้หยามไม่ได้
เดี๋ยวจัดของก่อน
อากาศวังเวงน่ากลัวจังเลยอ่ะ
นี่พี่จะบอกให้นะในร้านเนี้ยนอกจากแกแล้วนะไม่มีอะไรน่ากลัวอีกแล้วนะ
ชอบมาพูดเล่นอยู่เลยอ่ะ
พูดเล่นไหนแล้วพูดจริง
แหมอย่าพูดอย่างนั้นสิรักหลอกจึงหยอกเล่นอย่างน้อยก็เป็นเพื่อนลูกชายพี่นะ
เพื่อนลูกชายเดี๋ยวเตะขาขาดเลยเข้าไปนู่นเลยไปเข้าไปนู่นเลย เฝ้าแล้วเดี๋ยวเงินหายหมดโธ่ คนอะไร
ได้ กำลังแวะแล้วกำลังแวะแล้วได้แล้วโอเค ได้จ้ะ
สวัสดีค่ะ
นี่จ้ะ
ใส่ถุงไหมคะ
จะบ้าเลยใส่ถุงก็ซื้อของไม่ใส่ถุงไอ้นั่นเธอได้คิดมากละเอ๋
ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะซื้อหนึ่งเบิ้ลหนึ่งค่ะ
บ้าเลยอย่างข้าจะเบิ้ลไหวเลยไม่ใช่เขาว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเขามาเบิ้ลของเขาอะจะบ้าเลยผลเดียวกูก็หลับแล้ว แป๊บเดียวเสร็จแล้วโอเค
ขอบคุณค่ะกานะเชิญใหม่ค่ะ
จ้าโอ้โหลูกค้าอย่างนี้
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับไป
เฮ้ย
อะไร
ปืนอะหยุด
เฮ้ย
นี่คือการปล้น
รอเดี๋ยวนะตอนนี้จะกลับไปทันนะติดโจรจะโจรกำลังปล้นเดี๋ยวกลับแล้วแป๊บเดียว
บอกเขาไปสิว่าโดนปล้นอยู่
จะบ้าหรือไม่เชื่อไง
เฮ้ยโอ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 ้ย
ฉันโจรปล้นไม่เชื่อโจรคุยกับเมียหน่อย
ฮะฮัลโหลสวัสดีครับ ใช่ครับผมโจรฮะโจรฮะ อ๋อได้ครับเดี๋ยวพอผมปล้นเสร็จผมปล่อยเขากลับเลย อ๋อจะให้เขาซื้อข้าวมันไก่ไปฝาก ได้ฮะ น้ำจิ้มเอาน้ำจิ้มแยกเอาน้ำซุปด้วยได้ครับ เอาข้าวมันไก่ไปฝากเมียด้วย
มึงสั่งอะไรน่าจะซื้อเองนะ
เฮ้ย มีทรัพย์สินอะไรส่งมาเลยดิ
ไม่มีอะไรหรอกจ้าก็มีแต่ของในร้านนี่แหละอยากได้ก็เอาไปเลย
พวกฉันไม่มีอะไรหรอกจ้า
นี่ไงทอง
โอ้โหโจรปล้นโอ้โห นี่มึงแรกกูเป็นหมูสามชั้นเลยนะ
โอ้ยน้องนี่ถอดออกก็ได้ละ ฉันไม่มีอะไรจ้า
เอ้ย
น้องจ๋าอย่าทำอะไรฉันเลยนะทั้งเนื้อทั้งตัวมีอยู่1,500เนี่ยนะจ้าเอาไปให้หมดเลยจ้า1,500
เอาเงินมา
1,500 1,500จ้า1,500เฮ้ยเอา
ทำไมเอามา500อ่ะ
อย่าลืมดิพี่เราคือโจร500ถ้าเกิดผมเอาแบงค์พันมาผมต้องกลายเป็นโจรพันนะพี่
โอ้ยเว้ย
เฮ้ยพวกกัน
กูมากับมึง
อ๋อทีพี่
กวาดมาให้หมด <laughs> มีเท่าไหร่กวาดมาให้หมด กวาดมา ดี ดีมาก
ทั้งร้านสะอาดเอี่ยมเลยพี่
โอ้โห ไอ้เว้ย นี่มึงบ้าปะเนี่ย มันใช่ที่ไหนเล่า
ฮะ
เดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวกลับแล้ว
วาดทรัพย์สินไอ้นั่นก็ห่วงเมียอยู่นั่นแหละ มาท่อ
ให้ผมทำอะไรอ่ะพี่
ข่มขืน
ฮะเฮ้ยหนูเฮ้ย
ไอ้ตั๊กเดี๋ยวไอ้ตั๊กมึงทำอะไรอ่ะ
ข่มขืนไงอ่ะ
ข่มขืนใคร
นี่ไง
ไม่ใช่คนนี้
แล้วใครอ่ะพี่
อีนู่น
อุ้ย
อย่าค่ะเอาอะไรก็เอาไปอย่าเอาพรหมจรรย์หนูไปนะคะ
ฮะ
โอ้ยสภาพนี้ผมเช็ดหรูแล้ว ไอ้ตั๊กจากการเอาของมีค่ามาดูต้นทาง
ข้ามายืนนี่มายืนนี่เร็ว
ไอ้ตั๊กเร็วๆ
พี่
ได้ยัง
ได้เลยพี่
กูหามานานแล้ว หาซื้อลำบากมากเลยตัวไอ้บ้า เอาเงินมาดิดูต้นทางให้
เอาเงินเหรอพี่โอเค
เฮ้ยไอ้ตั๊ก พ่อมึงมา
เอาแล้วเอาแล้วตำรวจมาช่วยพวกเราแล้ว
ต้องรีบแล้วพี่ ตำรวจ
เฮ้ยนี่ไง
มาบุกช่วยด้วย
สวัสดีครับคุณตำรวจสวัสดีครับ
ใครเป็นตำรวจ
เอาก็คุณไงเมื่อกี้ไอ้พวกโจรมาเรียกว่าบอกว่าเฮ้ยปล้นเร็วๆเดี๋ยวพ่อมาแสดงว่าพ่อมันก็คือตำรวจ
เฮ้ยเข้าใจผิดแล้วคุณ
ฮะ
ผมไม่ได้เป็นตำรวจ
อ้าวแล้วทำไมมันเรียกพ่ออ่ะ
แต่ผมเนี่ยเป็นพ่อมัน มาช่วยมันปล้น
เอาสวยแล้วงานเข้า
เฮ้ยเรียบร้อยยัง
ได้แล้วพ่อ
ไปออกไป
เอาหนังนี่ไปด้วยเดี๋ยว
ไปเลย
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวทองที่นางตุ๊ดนั่น
ทองที่นางตุ๊ดนั่น
โอ้โห
ตุ๊ด ว่าใครตุ๊ด
ก็ว่าแกไง
ตุ๊ดเหรอ
ฮะ
อย่าลูกอย่ากลัวไม่
คำก็ตุ๊ด ต่อคำก็ตุ๊ด
เฮ้ย
นี่ผู้หญิง
เฮ้ยเฮ้ย
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้โหลูกกูไปตัวปิวเลย ตุ๊ดยังไม่จบ
ออกไปสิหนีออกไปสิ หนีออกไปสิออกไป